มาเล่นกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการโปสเตอร์ฮิตตี้นะฮะเริ่มแล้ววิ่งออกวิ่งออก
โอเคครับก็พอแล้วครับ ก็วิ่ง อ้าววิ่งออกแล้วครับ
มึงเออก็อยู่กับคุณมังกรนะฮะก็อย่ารีบอย่าเพิ่งรีบอย่า
ไม่บอกกูเลยนะครับ นะครับมึงก็ไม่บอกเลยนะครับโอเคครับ
อย่า อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
ตาม ทางนู้นทางนู้นมีกล่องตามมาเลยเข้าเรือ
ขึ้นเรือใช่แล้วเรือมีกล่อง
ปุ๊บปุ๊บ
ในกล่องก็ต้องมีเรือ
ยุบ
ในเรือก็ต้องมีกล่อง
พูดอะไรไร้สาระ
<laughs> เราไร้สาระอยู่แล้วรายการนี้หาสาระไม่ได้
อืม ทำไมหาไม่ได้หายไปไหน
มันหาไปเพราะคุณมังกรเข้ามาเล่นกับผมนี่แหละ
อ๋อเหรอครับ
เออคุณมังอย่าขึ้นถ้ามังกรขึ้นเราจะตบหน้า
จอจอ เอ้ยอย่าตบ
เอ้ยทำไมเขาขึ้นไม่ได้อะ เอ้ยมีคนตามเรามาเว้ย
หนีสิครับรออะไร
มันไม่มีชุดอ้าวมังกรทำไมขึ้นได้วะ
เขาเทพ
มังกรช่วยเขาหน่อยดิ
นะแป๊บนึง นี่เจอกล่องแล้ว
มังกรช่วยเขาด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าไปช่วย
มันมีคนใส่ชุด <laughs> ก็เหรอ
อย่าไปช่วยอย่าไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง เปิดกล่องแป๊บ
ไปกลาง
ขึ้นได้ยัง
เฮ้ยเรือกล่องให้เขาด้วย
อ๋อไม่ทันแล้วเออเอากางเกงกับหมวกไว้แล้วกันเอ้ยรองเท้ากับหมวก
มังกร เร็วช้าต่ำ เร็ว เร็วนักต่ำช้า เร็วปลาร้าไม่มีกางเกงใน กางเกงในไม่มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนมังกรเนี่ย
อยู่ตรง
มังกรอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
เห็นเขายัง
เห็นรองเท้ามังกร
โฟโต้อยู่ตรงไหน
เห็นรองเท้ามังกรเนี่ย
ฮะอยู่กล่องสอง
ใช่แค่รองเท้า
เออ นี่แหละ
มีอาวุธไหม
อ๋อมีดาบเอ้ยเขามีขวานเหล็กอ่ะ
แล้วมังกรมีดาบไหม
เดี๋ยวเขามีดาบแล้ว
งั้นขอขวานเหล็ก
โฟโต้เอาขวานเหล็กหรือเอาดาบ
เอาตั้งแต่มังกร
งั้นเอาดาบแล้วกันเดี๋ยวเขาเอ้ยเอาขวานดีกว่าเขาชอบใช้ดาบ เดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องนะเอาขวานไปถึงขวานจะ damage แรงกว่าเขาชอบใช้ดาบเปิดเลย
กล่องหนึ่งกับสอง
อ๋อเป็นไงครับกล่องไหนก็ได้กล่องลึงกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่ง
เอ้ยมันมีคนมันมีคนใส่ชุดโซ่โฟโต้
ลงลงน้ำแล้วหนี
โฟโต้อยู่ไหน
อยู่ใต้น้ำ
เออ
ขึ้นมาแล้ว
หนีหนีหนี หนีกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ มาทางนี้ตามมาเลย
เราไปทางนั้นไปทางนั้น
ไปฆ่ามัน
มันอือกลับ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 อย่างเดียวตอนนี้
อืม ไม่สนเลยไม่สนเลยไม่สนเลยไม่สนมันมันหนีเขามันหนีเขา
มังกรไม่คน
มันหนีมันหนี
มังกรเขาเจอคนใส่ชุดเหล็ก
เขาหนีมันก็ รอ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 
มังกรไปทางนั้นไปทางนั้นไปทางนั้น
โอเคครับเราก็จะทำการ
ซีโร่เกมเมอร์
หนีนะครับ อ๋อ Zero Gamer Gaming Channel ไม่ใช่เกมเมอร์
เขาอยากเล่นเกมเมอร์มันเท่ดีเกมเมอร์เกมเมอร์น่ารักเกมเมอร์รัก
เอ้ย รอด้วยหนีไปไหนแล้วเนี่ย ไวจริงๆเออใช่ไปเอาของตรงกลางเผื่อยังเหลือลงเหลือของอยู่
เฮ้ยไปไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง เอ้ยเขาเจอคน
ฆ่ามันเลย
มันไม่ใส่ชุดอ้าวมันบั๊กเว้ยมันบั๊กเขาโอกาสนี้แหละ
มันอยู่นิ่งว่ะโอกาสนี้แหละ
โอกาสดี
สงสัยมันไม่มีอะไรเลย
เขาเจอของเขาเจอของทางนั้นเขาไปหยิบ
เอาของไปเลยเดี๋ยวเขาฆ่าคนเอง
โอ้โห
เขาขอฆ่าคนโฟโต้เอาของ
ดู มีคนตายเว้ย
มีคนตามเข้ามาช่วยด้วยอุ้ย
เยอะไหม
จุ๊บนี่โฟโต้มีคนตามเข้ามาไหม มีว่ะ ต้องอย่าตีเขาอ่ะ
อืม
อย่าตี
อ้าวทำไมเขาไม่ได้อ้าวทำไมเขาไม่ได้นี่วะ
วิ่งหนีก่อนโฟโต้
นี่เหรอ เขาช่วย ก้อนมาฆ่ามันเร็ว
ได้เลยอือหือ
เขาตาย อ้าวคือ
ฆ่าสมมติเทนซี่เหรอ
ตายอีกแล้วไอ้กากเอ้ยเขากากจังเลยอ้า
เฮ้ยจะตายเหมือนกันจะตายเหมือนกัน ล้างแค้นให้เพื่อนจ้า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 
เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสอง อะไร
ชะเขาฆ่ามันได้วะ เขาฆ่ามันได้วะ
จะเอาของเขาไป ไอ้นี่ไงที่มันฆ่าเขาเพสองสองสองมึงตายมึงตาย
ไม่เป็นไร
มันฆ่าเขา
อืม เสียใจมาก
มังกรรีบเข้ามาเร็วตายรีบตายยิงตาย
อืม จะตายยังไงล่ะไปหาให้คนอื่นฆ่าตายดีกว่าพ่อ
ไอ้กากเอ้
พ่อพุ่งหน่อยนะครับคุณครับคุณบักนะครับคุณกากเลย
ย
อีกกากเอ้ยจะเริ่มเดธแมทแล้วเนี่ยอีกสี่นาทีเอง
โอ้ยอีกตั้งสี่นาที
เล่นไปก่อนเล่นรอไปก่อนเลย
แล้วเขาเล่นรอเลยนะ
เออเล่นรอเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับมาครับวันนี้เราก็เกิดอาการแหลกมากเลย
เราจะ เราจะอยู่เล็กไออยู่แรกอยู่แยก
เราก็จะอยู่คนละเซิร์ฟกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ปุ้ม เราจะอยู่แยกกับเขานะฮะแล้วก็มีเสียงรบกวน
โอเคครับผมก็จะต้องชนะให้ได้นะครับโอเค
ไอ้นิก ไอ้นิกกี้คาดาเออ
นะครับ <laughs> นิกกี้ชิคาดะ โอเคกล่องน่าจะ refill แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะ
รีเจน
refill
รีเจเนเรต ไม่อาหารเขาลดแล้วอ่ะ โอ้ โห โอ้โหกูเขียนอะไรของคุณเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะส่วนวันพรุ่งนี้อาจจะเริ่ม ไม่สิ ประมาณห้าวันต่อ
โอเคครับเริ่มอ้าว ผมชนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็เกิดอาการที่ผมชนะขึ้นมาได้ชุดเกราะมาด้วยครับเป็นไงครับ
เข้าเซิร์ฟสอง
โอเคนะครับวันนี้นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ขอจบกันแค่เพียงเท่านี้นะครับ
เข้าเซิร์ฟสองเข้าเซิร์ฟสอง อย่าจบเข้าเล่นกับเขาก่อนเร็ว
นะครับขอบคุณครับ